สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาว พี่น้องชาวต่างชาติฝรั่งมังค่าพม่ารามันนะครับ ขอต้อนรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง เกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้ว นิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยก็มี พี่ๆน้องๆบางท่านนะครับสงสัยนะฮะว่า มะเดื่อฝรั่งเราเสียบใส่ตออุทุมพร นะครับ และทีนี้เรานำไปปลูก นะฮะพอนำไปปลูกเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ย คลิปเมื่อวานผมลงไปก็คือเป็นคลิปใบ้นะครับ ก็คือการ เติมดินกลบ รอยเชื่อมของแผลนะครับ รอยเชื่อมของแผลประมาณนี้นะฮะแผลแบบนี้นะครับ เนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ ก็คือ หลังจากที่เราเสียบต้นเนี่ย นะครับ ใส่ที่ตออุทุมพรแบบนี้นะครับแบบที่ท่านเห็นเนี่ยนี่ก็คือเราเสียบใส่ตออุทุมพรหมดเลย นะครับ เนี่ยใช่หมดนะครับ หลังจากที่เราเสียบใส่ตออุทุมพรแบบนี้ นะครับ พอต้นเขาแข็งแรงแล้วเนี่ย ทีนี้เราก็ นำไปปลูก ลงกระถางอันนี้ผมปลูกลงกระถางใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูลงกระถางใหญ่เป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ลงกระถางใหญ่แบบนี้นะครับ อันนี้จริงๆแล้วถ้าใครที่ติดตามคลิปตั้งแต่ต้นมาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ น่าจะพอจะทราบนะครับ วิธีการปลูกหรือว่าวิธีการต่างๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะอธิบาย รวมเลยนะฮะ หลังจากที่เราต้นโตแล้วแข็งแรงแล้วนะครับ ไม่ใช่โตแล้วต้นแข็งแรงเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็นำมาปลูกลงกระถาง นี่ผมให้ดูต้นนี้นะครับ เนี่ยอันนี้คือผมเพิ่งปลูกเมื่อวานนะครับ เมื่อวานผมปลูก นะครับ ลงกระถางแบบนี้ จะสังเกตได้นะครับ ก็คือเวลาผมปลูกลงกระถางเนี่ย รอยต่อก็คือรอยเชื่อมกันเนี่ย ระหว่างแผล กับตออุทุมพรกับมะเดื่อ พันธุ์ดีมะเดื่อฝรั่งของเราเนี่ย นะครับรอยแผลยังไม่ได้อยู่ใต้ดินนะครับ ผมจะเว้นไว้เนี่ยนะครับ ประมาณสัก4 เซน3 เซนเอ้ยมี3 เซน <laughs> ใช่นะฮะประมาณ2 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วก็แล้วแต่ว่าก็ต้องให้อยู่อย่าให้เลยขอบกระถาง นะครับ เพราะว่าต่อไปเวลาเราเติมดินเนี่ยนะครับ ถ้ามันเลยขอบกระถางขึ้นมาข้างบนแบบนี้เวลาเราเติมดินมันก็จะเติมปิดไม่ได้นะครับ ให้ลอยอยู่ประมาณนี้นะฮะ ลอยอยู่ พอลอยอยู่ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยดูนะไม่ใช่เฉพาะต้นนี้นะครับมาดูต้นอื่นบ้าง นี่ก็เหมือนกันเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ประมาณสัก2 นิ้วนิ้วหนึ่ง2 นิ้วแบบนี้แต่ว่าเราจะไม่ให้จมก่อน นี่ นะครับ เห็นไหมฮะมันจะลอยอยู่นะครับ อันนี้เพิ่งปลูกเนี่ยก็จะอยู่ประมาณเนี้ย นะครับสังเกตได้ จนต้นเขาแข็งแรงแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะฮะจนเป็นน้ำตาลเข้มเลย นะครับก็คือเราดูได้ว่ากิ่งเขาเริ่มแก่แล้ว พอกิ่งเขาเริ่มแก่ทีนี้เราก็จะทำการเติมดินเดี๋ยวไปดูที่เราเติมดินกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเติมดินเมื่อวานที่ลงไปในคลิปนะฮะ เห็นไหมครับนี่คือต้นสภาพต้นของเขา เติมก็คือเติมให้จมเลยทีนี้จมรอยแผลเลย อันนี้ที่ผมเติมไปเมื่อวานนะครับ ถ้าใครดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นนะฮะ เนี่ย เราเติมไปจนจม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ บางท่านบอกมาว่ามันจะเปื่อย นะครับ มันจะเปื่อยผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ <laughs> ว่า ท่านทำแล้วมันเปื่อยเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไร อาจจะนะครับสันนิษฐานว่าอาจจะพอเอามาปลูกเสร็จแล้วก็ ทับให้เขาจมเลย คือพูดง่ายๆว่าเขายังอ่อนอยู่ นะฮะพอยังอ่อนอยู่ทีนี้ พอรากออกมาเขาโดนความชื้นนิดนึงเนี่ย ก็ดูดเอาน้ำไปทำให้รากเนี่ยเน่าพอเน่าแล้วก็เปื่อย นะครับ นี่ก็คือพอเราหลังจากที่เราเติมดินเสร็จปุ๊บเนี่ย นะครับ ก็มาดูต่อ เดี๋ยวจะพาไปดูที่เราเติมดินเสร็จแล้วไปดูต้นที่มันเริ่มโตแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ นี่มาทางนี้ต่อ อันนี้ก็คือจมหมดนะครับ เราสังเกตดู นี่คือตออุทุมพรนะครับตอเดิม เห็นไหมครับ ไม่มีน้ำเลี้ยงไม่มีน้ำส่งไม่มีตาเขาก็แห้ง ตัวนี้ก็ จะกลายเป็นสองพลังราก รากอุทุมพรอยู่ด้านล่าง เห็นไหมฮะ เนี่ย นี่คือตออุทุมพรตอเก่านะครับ เขาก็จะเปื่อยของเขาไป ต้นนะครับเห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูด้านในคันหน่อยเราไม่ได้ใส่เสื้อ เนี่ย เห็นไหมครับ ด้านบนจะเป็นตออุทุมพรด้านล่างไอ้ด้านบนจะเป็นตอของมะเดื่อพันธุ์ดีของเรา พลังรากของมะเดื่อธรรมดาไอ้มะเดื่อนอก แต่ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็น รากของมะเดื่ออุทุมพร เนี่ยเห็นไหมครับ ต้นใหญ่โตมโหฬารเลย เนี่ยอันนี้ให้ดู คือ ก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไม ของเขาถึงได้เปื่อย อันนี้ของผมนะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยเหมือนกันทุกต้นเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่สามารถที่จะขุดลงไปดูข้างล่างได้ ตามมาดูกันนะครับ นี่ ต้นนี้มีกิ่งด้วย ผมให้ดู ไอ้ด้านล่างเนี่ย ซีกทางนี้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆหน่อยนะ เนี่ยซีกด้านเนี้ยนี่คืออุทุมพรนะครับ เห็นไหมฮะอุทุมพรนี่คือรากของอุทุมพร โน่น นี่กดให้ดูด้านล่างเลยนะ ดูกันแบบเห็นจะจะ เห็นไหมครับนี่คืออุทุมพรนะครับ ทีนี้เรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งทางนี้ที่เรากลบมาเนี่ยก็จะเป็นรากของ มะเดื่อฝรั่งที่เราเสียบใส่ เห็นไหมครับด้านในเนี่ยรากอุทุมพรนั่นๆเนี่ยขาวๆเห็นไหม เนี่ย แต่ว่ารากเขาอยู่ล่างเลยนะฮะ เนี่ยอันนี้คือซีกของอุทุมพร เห็นไหมครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยไม่อะไรนะฮะอันนี้ก็คืออุทุมพรนะครับ ทางนี้ก็จะเป็น รากของ มะเดื่อพันธุ์ดีของเราเอากลบให้เขา เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก่อนที่ น้าหนวดเนี่ยจะเอามาลงแต่ละคลิปเนี่ยคือ ผมทดลองดูก่อน <laughs> นะครับทดลองดูก่อนพอมันได้เสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ นำมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้เห็น เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ทุกต้นนะฮะ ไล่ไปเลยนี่ ใช่หมดเลยนะครับนี่คือตออุทุมพรหมดเลย เห็นไหมครับ เนี่ย ใช่หมดนะครับแล้วจมหมดนะฮะเนี่ยเหมือน BNR ก็ จมลงไปด้านล่าง ฝังหมด เห็นไหมครับ ลักษณะต้นที่ไม่ฝัง นี่คือต้นที่ไม่ฝังก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ เนี่ย อันนี้คือรากจมหมดเลยเห็นไหมฮะเนี่ย นี่ก็จมเนี่ยครับ ดูต้นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ที่เราทำไม่ได้ หรือว่าผมทำไม่ได้บางทีก็ใช่ว่าคนอื่นเขาจะ ทำไม่ได้เหมือนกับผม นะฮะแต่ว่าอันนี้คือผมมาชี้ไม่ใช่มาชี้ <laughs> คือพามาดูนะฮะพามาดูให้เห็นเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ยอันนี้คือผมเพิ่งตัดยอดถ้าใครดูคลิปวันก่อนที่ตัดยอดไป เห็นไหมครับ เนี่ยตออุทุมพรหมด เอาล่ะนะครับก็ นะฮะหวังว่า คลิปนี้เนี่ยก็คงจะ ทำให้หลายๆท่านนะครับที่ ลองทำเหมือนน้าหนวดนะครับ ก็ลองดูนะครับไม่ใช่ว่าการวิธีการของผมเนี่ยจะดีที่สุด นะครับแต่หลักๆก็คือผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่ ผมนำเสนอไปเนี่ยมันทำได้จริงๆมันไม่ใช่แค่ผมทำคลิปลง เพื่อหายอดวิวนะครับไม่ใช่นะครับ เนี่ย นะครับคนติดตามไม่กี่คนเองนะฮะ แต่ว่าผมหวังว่าคลิปที่ผมลงไปทุกคลิปเนี่ยมันจะมีประโยชน์ นะครับกับ หลายๆท่าน นะฮะ ก็ขอบคุณทุกท่านด้วยก็แล้วกันนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับวันนี้ ก็น้าหนวดก็พามาดู ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากมาย <laughs> นะครับเดินไปดูด้านโน้น เนี่ยใช่หมดเลยก็จะทำวิธีการเดียวกันหมดเลย ก็เหมือนกันหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังขยาย นะฮะมาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการนะครับแล้วก็ ฝากช่องอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่องเดโชสุขอินนะครับ เป็นการปลูกมันเบอรี่ นะใครที่ชอบมันเบอรี่สายพันธุ์ต่างประเทศนะครับ รสชาติอร่อยอร่อยก็ไปดูกันได้เลยนะครับทางช่องเดโชสุขอินฝากช่องพี่ต้อมด้วยนะฮะช่องพี่สาวของน้าหนวดนะครับต้อมปลูกผักสวนครัว การ์เด้นแบรนด์นะครับไปดูได้เลยนะฮะโอ้ดูต้นนี้ยอดยาวมากเลยโน่นสูงถึงโน่นแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราก็หาวิธีการทำไปเรื่อยๆนะครับอะไรที่มันแปลกใหม่อะไรที่มันได้ผลก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้ติดตามรับชมกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่วันนี้น้าหนวดลาไปแล้วอย่าลืมนะครับก่อนจากการคิดดีพูดดีทำดีแล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามา ในชีวิตสวัสดีครับ